ยอด อ้าว ประตูวิเศษ คิดว่าทอมไปยัง ทอมอยู่โรงเรียนจริงด้วย ที่ฉันวางของวิเศษ The Flash ไว้ น้ำยา The Flash นายแอบดื่มเข้าไปจนหมดเลยเหรอทอม ฮะ ฉันดื่มรู้จริงนะ ฉันดื่มไปเพราะว่าไม่อยากไปโรงเรียนสายอ่ะ ฉันก็เลยดื่มแล้ววิ่งเร็วทันที ถ้านายดื่มแล้วอ่ะ จะวิ่งเร็วอ่ะไม่หยุด แล้วมันจะหมดฤทธิ์ในอีกภายใน1 ชั่วโมง จริงเหรอ หมดฤทธิ์ เรา วิ่งไปแค่เวลาครึ่งชั่วโมง มาช่วยเวลาได้นะ เวลา1 วินาทีเพราะมันวิ่งเร็วมากๆ ขอน้ำยา The Flash หน่อยนะฮะฮะฮะ น้ำยา The Flash เอาไปโรงเรียน <laughs> 6 โมงแล้วเหรอ งั้นฉันต้องเอาน้ำยา The Flash มากินแล้วล่ะ ไปสิ มาถึงแล้ว 6:30ครูมาแล้ว อ้าว ทอมมาก่อนอีกเหรอเนี่ย ทอม ตื่นเช้าอ่ะ โอ้โหเฮ้อไม่น่าเชื่อ .com โอ้มาสาย เป็นไงเจ้ากาก ฉันมาเร็วอ่ะ เพราะฉันอ่ะ อยู่ใกล้แค่เอื้อมบ้านฉัน ห่างจากโรงเรียน 20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง 20 กิโลเมตรนะ แต่บ้านฉันน่ะ ก็อยู่นะ แต่ที่โรงเรียนฉันก็คืออยู่เหมือนกัน แต่ทอมมาเช้า หากชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ติดตามแล้วก็พบกันใหม่คลิปหน้าครับผม